มาทานข้าวต่อครับ อยู่แถววัดสังเวช มาใกล้ๆนะครับ เพราะว่า อาหาวชวนมาทานแถวนี้ครับ ไม่ได้มาแถวนี้เลยครับ แต่ก่อนเด็กๆเคยเดินกลับบ้าน แถวนี้ด้วย
นี่จะสร้างจะทำหลังคา
ชื่อร้านสมทรงโภชนาครับ ใครเคยทานบ้างครับ ร้านนี้ครับ
พี่มอยมากิน
สวัสดีครับ โอ้ย
สั่งเลยหมดแล้ว
มันเป็นกับข้าวตามสั่งครับ
แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ข้าวแกงในมอ
กินสเต็กเพิ่งกินสเต็กมา
อ้าว
แต่ว่ากินได้อีก เราต้องนั่งห่างๆกันหน่อยป่ะครับ มีอะไรอ่ะสินใจทานอะไรครับ
แนะนำข้าวฟ่าง
ข้าวอะไรนะ
ข้าวฟ่าง
อ่ะ
ขนม
กินอยู่ไหมนะ
ชื่ออะไรนะ
ข้าวฟ่างไงไม่เคยกินข้าวฟ่างเหรอ
อ๋อข้าวฟ่างข้าวฟ่างรู้จัก อันนี้ขนมจีนอะไรครับ
สาวน้ำ
สาวน้ำครับ ครั้งแรกก็กินเหมือนกัน
<laughs> ตะเลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวดูตรงนู้นใช่ไหม ผมเอาน้ำจีนขนมจีนครับ เอาแกงนี้ครับ
ขนมจีน
แกงไก่ใช่ครับ
นี่นะข้าวฟ่าง ไม่เป็นไรให้แกกินจานที่แก
ต้องอร่อยแน่ๆครับ
อืม
อันนี้อะไรครับ
ไก่ผัดหน่อไม้อัดผัดแต่ไก่บอกไปแล้วนะ
อืม โอแนะนำร้านนี้เหรอ
ที่เพิ่มค่ะ
อ๋อเหรอ
อย่าถามมันกันไม่รู้ขับมาเฉยๆเขาบอกให้ขับมาก็ขับมา
เพิ่มครับ ถ้าไม่อร่อยนะ
เราก็มองหาหาร้านกินหาของกินก่อน
<laughs> เฮ้ย นี่ดูดีอ่ะ นี่คือข้าวฟ่างเหรอ
อืม อร่อย
เออ นะ อันนี้มีขนม ที่ขึ้นชื่อข้าวฟ่างเปียก สั่งมาทานถ้วยหนึ่งครับ
ไม่กินค่ะ
น่าจะดี ไม่น่าเชื่อนะครับว่าร้านเล็กๆ มีคิวอะครับ เนี่ยมีคนรอเข้าคิว เป็นร้านที่อยู่ในย่านบางลำพูที่ ไม่น่าเชื่อนะครับ ผม เป็นอาคารพาณิชย์ หนึ่ง หนึ่งห้องเล็กๆ แต่มีคนมาเข้าคิวกินนะครับ ก็น่าจะ น่าจะต้องแบบ มีฝีมือเยอะพอสมควร แต่ผมทานแล้วก็โอเคครับ ถือว่ารสจัดจ้านดีครับ คุณป้าสมทรง อร่อยนะครับ แนะนำให้มาทานนะครับ